โอ้มันอัปเดต The Smurf เข้ามาเนี่ย โอเค ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาอยู่กับผม WanboysXDKung Channel นะครับ และ Meow Sang XD คนเดิมนะครับ ในเกม Stumble Guys นะครับ วันนี้ก็จะมาแข่งขัน 1v1 กับ Meow Sang XD นะครับ ในรายการใหม่ที่มีชื่อว่าแข่งไปบรรลัยกว่าเดิมนะครับ โอเค เป็นรายการใหม่นั่นเอง โอเค ก็ต้อง ขอ เสียงของ Meow Sang หน่อยครับสวัสดีครับคุณ Meow Sang ครับ
สวัสดีครับ
สนใจมา1-1กับผมไหมครับ
ได้เลย
เอามา เจอกันในชีวิตจริงเอาหยอก หยอกหยอก ตอนนี้ผมก็จะมา1-1กับ Meow Sang ครับ อย่างที่บอกไปในรายการผมบอกไปแล้วก็คือแข่งไปบรรลัยกว่าเดิมนะครับ จะบรรลัยจริงไหมไปดูนะครับ ขอสุ่มกาชา ขอสุ่มวงล้อก่อนไม่ใช่กาชา โอเคได้อะไร ได้โทเค็นมา1ขอบคุณ ฮัลโหล โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะใช้ skin ที่มีชื่อว่าโรบอวอชิงตันนะครับ ที่มาจาก จอร์จวอชิงตัน ประธานาธิบดีคนแรกของ United States of America นะครับ แล้วมัน
ชื่อเต็มด้วยว่ะ
ให้เกียรติประเทศเขาหน่อย <laughs> โอเค ซึ่ง นี่นะครับ skin ก็เท่อยู่นะใช้ได้อยู่ แล้วก็เหมือนมันเป็นอัปเดตอะไรฮาโลวีนกับสเมิร์ฟมานะ โอเค พร้อมยังครับ คุณเหมียวซัง พร้อมจะมาตัวผมยังครับ
พร้อมแล้วครับ ก็มาดิครับ
มาแชร์ location มาเดี๋ยวไปเจอนะบะหยอกหยอกหยอก
เจอกันหลังเซเว่นปิด
โอเค ผู้เล่น2คนพอนะครับ เราจะเล่นกัน10รอบนะครับ10เกมนะครับ
รอบเลยเหรอ
ใช่ แต่ว่ามันสั้นๆ ก็น่าจะได้อยู่ สร้าง เชิญเหมียวซังเข้ามาเลย โอเค เราจะพร้อมกันยังครับ คุณเหมียวซัง
พร้อมแล้วครับ
ผมมาถึงที่จะแพ้ยังครับ <laughs>
เฮ้ยคุณแม่ผมนะได้มาเลยแข่งกันเลยผมพร้อมที่จะชนะ
โอเค มา3 2 1 เริ่ม นี่โรบอวอชิงตันนี่หมุนตัวละคร หมุนตัวละคร
กูเลย
หมุนตัวละคร ทำไมมันเล่นแค่2คน ทำไมมันใช้เวลานานจัง ในการโหลด
โหลด map อยู่ไงเวลารอนานจังเลย
มิสเตอร์บีหรือพระพุทธรูป
รอเลย
มาดูกันว่าจะได้ map อะไรนะครับ มา แกไม่รอดแน่ ไอ้กาย
คุณท้าผมนะโอเคได้
ทำไมมันโหลดนานจังเฮ้ย อู้ด่านนี้ ด่านเก่า
มาเรามาแข่งกัน
Pivot Punch อ่ะถูกไหมไม่รู้
วอชิงตันแกไม่รอดแน่
มัมมี่แกไม่รอดแน่ ขอบคุณนะครับ <laughs> ไซโยนาร่า อ้าวฮัลโหล
ฮัลโหล
ตกใจนะว่า
อุ้ยอุ้ย
ไปแล้วไปแล้วผมไม่อยู่นะครับ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมาเร็วมาเร็ว มันมายังมันมาแล้วมาเร็วมาเร็วตรงนี้แหละตรงนี้แหละด่านตามเซียนเลยตรงนี้ อี
เฮ้ย
เออ สัน ผมไปแล้วท่านผู้ชม ไม่
เอาด้วย
เขาจริงนะครับ จีจี โอเคผมได้1แต้มแล้วท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้วว่ารถเหลือ6รอบเลยไหม
แล้วแต่
เพราะว่าดูจาก อันนี้แล้วมันดูน่าจะยาวไป โอเคตาที่2ท่านผู้ชมตอนนี้ผมรถจะเหลือ6รอบนะครับ10รอบมันเยอะไปนะครับ รอบแรกผมก็ชนะไปนะครับใสๆเลยครับ ชิวๆชิว
ชิวๆใช่ไหม
ชิวๆ
ชิวๆเหรอ
ถ้าได้ด่านใหม่นี่น่าจะงงกันทั้งหมดเลยอะ
ดูงงกันหมด
โอ้โหด่านเดิมด่านเก่า เฮ้ยด่าน
ไอซี่ไฮ
เฮ้ยด่านนี้เราชอบตรงที่มันลื่นอะ มาดูกันด่านนี้ใครจะชนะเอ้ยมัมมี่แกไม่ควรอยู่ตรงนี้นี่มันไม่ใช่จะเอ้ย ด่านนี้ใช่ไหมที่กายเจอพินอคคิโอ
ไปเลยเอโอ ว้าย
นะ ไอ้จะบอกกันไม่มีการปามือไม่มีการปานีนะครับไม่มีการแบบอ่อนให้นะครับเล่นกันแบบ สุดฝีมือเลยครับ จะไม่มีการอ่อนให้นะครับเข้าใจไหม Meow Sang ผมไปแล้วอู้ อี มันมายัง เดี๋ยวมาเราดูเขากันนะครับ
โอ้ shit
เขาอยู่ไหนเขาลึกขนาดแล้วเอาทำไมเราไหลเข้าเส้นชัยเอง โอเครอบที่2ได้คะแนน ตอนนี้รู้สึกสงสาร Meow Sang มากเลยนะครับ
ผมนี่ ต้องชนะคุณให้ได้
มีด่านไหนไหมที่กายขั้นถนัดอ่ะ
ไม่รู้ ก็แรนดอมไปนั่นแหละ
รอบที่3นะครับ โอ้ด่านนี้
กลับมาแล้ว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 โอเค
เคยได้ด่านนี้ โอเค3 2 1เฮ้ยทำไมเมื่อกี้เราลื่นไอ้ มันไปเร็วเฮ้ยทำไมเราลื่นอย่างเงี้ย ทำไมเราลื่น เฮ้ยกายมันไปนู่นแล้วเฮ้ยทำไมเราลื่นอ่ะ ลื่นแบบควบคุมไม่อยู่เลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอันนี้การมีโอกาสชนะนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมันไปแล้วไม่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 ฉันจะไม่ให้แกชนะไม่หรือจะให้ชนะดิแต่ไม่มีการอ่อนให้นะครับ เอ้ยมามันไปแล้ว เอ้ยเขาบอกกันนะผมไม่ได้ใช้โปรนะ เมื่อกี้คืออะไร
เอ้ยกูจะไหนแล้วอะไรวะ
เดี๋ยว มันเลื่อนกันนะ โอเค เราต่อไป
อะไรวะเมื่อกี้
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ โอเคครับท่านผู้ชมเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับอยู่ดีตัวผมมันก็ลื่นไปนู่นไปนี่นะครับมันไม่รู้มันเป็นบั๊กหรือว่ามันเป็นระบบของด่านนั้นนะครับแต่เนี่ยซังเขาก็ไม่ได้ลื่นอะไรขนาดนั้นนะ เนี่ยตรงหน้าจอ
เหี้ยเสียงแตกเลยเมื่อกี้
ฮะ
ตอนมึงเข้าไปในประตูไอ้เหี้ยเสียงแตกเลยอะ
เมื่อกี้เนี่ยซังจะชนะอยู่แล้วเนี่ยเขาบอกกันเนี่ยไม่มีโปรแกรมโปรอะไรเลยนะท่านผู้ชมเพราะผมโหลดไม่เป็นถึงโหลดเป็นก็ไม่โหลด
เฮ้ยโป๊ะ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 
ไอ้โปรก็อะไรนะเดี๋ยวเจอกันในชีวิตจริง
โป๊ะ
โอเคด่านนี้
ผมชนะแน่นอน
แต่ EP ที่แล้วเรารอดไปไอ้นี่นะแต่ก็ไม่แน่นะ โอเคมา แต่ถ้าเป็นด่านที่มันกระโดดบนรถด่านนั้นก็อาจจะชนะก็ได้
เราเพิ่งซื้ออีโมดผักอยู่นะเดี๋ยวดูผักเล่นไม่มีหรอก
ไอ้ขี้หลอกลวงนี่เดี๋ยวเจอธงอเมริกัน
กดผิด
ให้ไม่ใช่โอ้โห กายระวัง
โอ้ อ้า
โอเคด่านนี้ลุ้นอยู่นะ ว่าเป็นทันด่าฮันนี่หนอบจะเป็นไงเนี่ยอย่าเล่นด่านมิสเตอร์บีด้วย โอ้ยโอ้ยอะไรโอ้โห โอ้โหยาโอ้ยว้า
เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ย อันนี้พูดภาษาอะไร มา โอเคไม่เป็นไรนะครับผมยังมีแต้ม3แต้มอยู่นะครับ
ผ่านตานี้ก็ดีใจแล้ว
แล้วถ้าเกิดอยู่ดีเสมอแบบคนละ1 1 1ไอ้คนละ3โอเคมาครับรอบที่5นะครับตอนนี้ผมได้ไปแล้ว3-1นะครับผม3เหมียวซัง1นะครับ เมื่อกี้ผมมองไม่เห็นข้างหลังเลยแพ้ อย่าเล่นด่านปืน Nerf อะ หรือด่านอะไรใหม่ๆก็ได้อะด่านที่มันเพิ่งเข้ามาใหม่
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย I love ค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
I love cows mom
เฮ้ยเฮ้ยด่านมิสเตอร์บีทเฮ้ยด่านใหม่
ว่า ด่านนี้แหละที่เราเพิ่งเล่นมาก่อนหน้านั้นที่ว่า
อ่าฮะ แม่หลุดมีคนเข้ามาโอเค โอเคไป
ทำมันแค่เขา
เห็นเขาชอบเล่นมุกนี้อยู่ในคลิปอะเฮ้ยชนหมัดกันชนหมัดเฮ้ยจะโดนบีบเออ ด่านมิสเตอร์บีนะครับเมื่อกี้เพิ่งขอได้เลยเดี๋ยวผมไม่ชินเลยด่านใหม่ไม่ชินเลย โอ้โหเป็นพัดลมเข้ามายังเข้ามายัง ถ้าเกิดด่านนี้ไม่แจกเงินเนี่ยหายนะ โอ้ยนี่ไง Feastables เฮ้ยนี่เป็นเรือเหมือนในวิลลี่วองกาเลยอะ เดี๋ยวสีแดงคืออะไรอ๋อสีแดงมันหายอู้โอ้ยมันหายอู้อู้ยอู้เฮ้ยเอาตก เฮ้ยเขามาแล้วครับเขามาแล้ว เดี๋ยวเส้นชัยอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้งงด่านมันลงแบบเฮ้ย โอ้ว้าโยโอ้ยไอ เฮ้
เรือนี้ก็เรือของมิสเตอร์บีสในวิลลีอาที่เขาสร้างโรงงานช็อกโกแลตอ่ะ
มันมาจากหนังเรื่องวิลลี่วองกา
ใช่วิลลี่บอง เดี๋ยว
วิลลี่วองกา
ชาลีกับโรงงานช็อกโกแลต
เออนั่นแหละ จะติดปากเรียกวิลลี่วองกา โอเคเขามาแล้วเราต้องรีบไปแล้ว เส้นชัยอยู่ข้างหน้าเฮ้ย
ผ่านให้ได้
ดิดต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 ิด เออ เอาใครให้กายสร้างห้องบ้างเหมือนกันจะโชคดี โอเคครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายนะครับโอเคซึ่งตอนนี้ยังไงตอนนี้คะแนนก็รู้แล้วครับว่าใครจะชนะแต่ว่าเรามาแข่งให้ครบรอบกันนะครับ โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคราวหน้ามีให้แก้ตัวอีกนะครับมีรอบอื่นอีก โอเคด่านเก่านะครับ โอเคเขาบอกกันนะผมไม่ได้โกงอะไรเลยนะ
ตั้งแต่ไอ้ด่าน3แล้วไอ้เหี้ย
อยู่ดีมันก็ลื่นปิ้ว ปิ้วเอ้ย เอ้า <laughs> เอ้ยเอาไม่น่ากลับมาเลย <laughs> เล่นไปเลยเอ้ยกายจะลื่นปิ้วไหมโอ้ย มาหานี้ก็ได้
จะเข้ากันตรงกลางทำเหี้ยอะไร
<laughs> เอ้ยมันไปแล้ว
โอ้
เออมานี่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  เอ้ยเมื่อกี้เราเหยียบหัวเออ ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วครับไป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 เอ้ยทางไหนทางนี้ทางนี้ดิเอ้ยปิง
กูปิงกูปิง
เอ้ยพี่ปิงพี่ปิง
ปิง NGT ปิงปิงปิง
เอ้ยปิง พี่ปิงด่าฮะ เอ้ยไอ้เลื่อนเอ้ย อึบ เฮ้ย ใครเข้า คะแนนนะครับ ก็ผม5กาย1นะครับ โอเค คุณรู้สึกไงบ้างครับ คุณ Meow Sang
ให้สั้นๆหนึ่งคำ
ว่าไง ฮะ
ขวด
โอเคแบนออกจากโอเค เดี๋ยวคราวหน้าไว้ให้ Meow Sang เข้ามานี่ใหม่นะครับสำหรับแค่นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับ Meow Sang ด้วยนะครับ